遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
เอาละครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox เนาะก็วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า a bizarre World เช่นเดิมนะครับ ก็แมพนี้เนี่ยเขาอัปเดตหนึ่งแล้วนะ ก็เขาน่าจะเพิ่ม stand มาแล้วเนาะก็อัปเดตเมื่อเออวันที่สี่นะครับนะก็ประมาณสองวันแล้วเนาะตอนนี้ผมอัดวันที่หกนะครับนะอัดตีสองได้ไงเกือบตีสามแล้วนะครับผมเขาเพิ่ม stand มาหลายตัวเลยเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามี stand อะไรมาใหม่บ้างนะครับเท่าที่ผมจำได้นะว่า stand เก่าอ่ะมันมีอะไรบ้างเนาะโอเคเนี่ย ability in game ตอนนี้นะเอ่อตัวเอ่อ Killer Queen อย่างเงี้ยเอ่อ Emperor อย่างเงี้ย Crazy Diamond Santana แล้วก็ Mister President เว้ยอันนี้น่าจะเป็น ability ต่อไปที่กำลังจะมาเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็เขามีระบบไอ้นั่นด้วยนะไอ้ระบบเอ่อเปลี่ยน skin ครับเออเนาะคือแมปนี้ก็ยังเล่นในมือถือได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคไหมเดี๋ยวคิดก่อนนะขอซื้อของก่อนฮึบระบบจะเป็นเหมือนเดิมปะวะกดซื้อแล้วไอเทมแบบไม่น่าหายซื้อไปเยอะบูโอเคนะครับที่รีก็น่าจะรีที่เดิมนะเนี่ยรีตรงนี้เนาะเดี๋ยวกดสุ่มไปที่จะหายปะอย่าหายนะขอร้องโอเคไม่หายกด Killer Queen เอ้ย Killer Queen นี่ไอตัวใหม่ว้าวเดี๋ยวลองดูท่าตีสิกดตัว E นะอ่ะอย่ารู้โอ้เป็นท่าจกอ้าวปึ้มโอ้เอฟเฟกต์โคตรแจ่มกด R ปะกด R เนาะโอเคกด Y คืออะไรวะเมื่อกี้โอ้นี่ Sheer Heart เหรอนี่คือ Sheer Heart เหรอฮะนี่คือ Sheer Heart ทำอะไรได้ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเก็บแม่งกด Y ดิการจับแล้วก็ต่อยซ้ายกับขวาแล้วก็บึ้มนะครับแล้วตัว H อ่ะไม่มีตัว V B B คืออะไรวะเอ้าเสียง Discord เหรอตกใจหมด B คืออะไรวะโคตรเจ๋งเลยว่ะเอ่อทุกคนนี่ใครอยากจะเปลี่ยน skin นะให้มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอายะทัตสึจิใช่ปะตรงนี้จะเป็นที่เปลี่ยน skin นะครับเนี่ย reskin ได้เนาะตัวนี้มีปะโอ้ยมีมีมี what the fuck ร่างอะไรวะเนี่ย Emerald บ้างพอบูมินเอาเป็นร่างทองแล้วกันเดี๋ยวก็ดูร่างนี้เด้เป็นไงวะโอ้จี้สัสนี่ร่างอะไรวะเนี่ย หมดโคตรกระจอกเลยตัวเนี้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ รีเลยแล้วกันครับ รีตรงนี้แหละ reset stand รีไป ขโมยแผ่นไปแล้ว เริ่มอ่ะสุ่มต่อไป นะครับ เฮ้ย เอ็มเพโลกันเหรอ ไหนดูดิ โคตรเจ๋ง มี skin ปืนไหม ขอดูดิ โอ้ยมีว่ะ อะไร Toy Color โอ้ Ruby Build Arcade โอ วี เอ Color Emerald มีหลายอันเลยนะ อันนี้กระจก วอต เจ๋งนะครับ ไหนดูดิ นี่ท่าเก๊ก เหมือนหล่อ ทำไมท่าเป็นงี้วะ ทำไมต้องเก๊กขนาดนี้ด้วยวะ ฮะ ไหนดูอีกดิ รีเลยแล้วกันครับ หรือว่ามันมีตั้งนานแล้ววะ หรือผมเพิ่งเห็นวะ ถ้าทุกคน ทุกคนพอจะรู้ไหม หรือว่ามันมีตั้งนานแล้ว อ่า เดี๋ยวกดปากก่อน ได้อะไร สตาร์ไม่นำเหรอ เฮ้ย กูไอพีเรียดเหรอ ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้างวะ น่าจะมีหลายตัวนะ ต้องมีแล้วแหละ โอ้ย มีคิง มีคิมสัน เอ่อ สีเขียวใช่ปะ ไม่รู้อะ สีอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้สีในมังงะนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้ คือผมว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเสียตังค์ก็ได้นะ อู้เข้มนะ อะ คืออะไรวะ ดาไม่ได้ ไม่รู้ รีดีกว่า เออเราจะสุ่มไปเรื่อยไปเผื่อได้ตัวดีครับ มันมีหลายตัวนะครับผมนะ ก็มีไอ้นั่นด้วยแหละ โอ้คนได้แมว อ๋อ คือเราถ้าเราใส่ skin ไปแล้วอ่ะ เราเราต้องเอาไปเปลี่ยนเป็น default ก่อนนะ มันถึงจะนี้เว้ย ปึ๊บ Killer Queen ถ้าเราจะเปลี่ยน skin กลับ เราต้องไปเปลี่ยนที่เดิม เพราะว่ามันหาย มันไม่หายเนาะ โอ้โอ้ปัดหน้าปิวเลย ไหนดูดิ เฮ้ย Star Platinum ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูหน่อย Star Platinum ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ skin มันอะ นะ เย็ด โอ้ ไหนมีแบบมังงะไหมไม่มีอยู่ อันนี้อะไรวะ Justice Color อันนี้มันมาจากอันนี้เลยปะ มาจากเกมบ้าง เอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้มาจากเกม arcade แน่เลย จำสีได้ ไหนดูดิ เยสโคตรเท่อะ โอ้โห แบบได้ โคตรเจ๋ง โอ้แบบได้ สีสวยครับสีสวยแล้ว The World มีมีสีอะไรบ้างวะ อยากเห็น The World อ่ะ อึ๊บ สีม่วงอีกอะ เกซี่เดมอนอ๋ออันนี้เป็นสี เออเกซี่เดมอนนะทุกคน อันนี้สีแดงเนาะอันนี้มันเป็นบางสีที่มันอยู่ในอนิเมะนะ สีแดงเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในอนิเมะเช่นกันเว้ยเดี๋ยวดูแป๊บ อ่าสีอย่างสีเนี้ยเนี่ยอะดรีนาลีนอย่างเงี้ยอันนี้มีแน่นอนแล้วก็อันนี้ด้วยชายออน สีอันนี้อันนี้มันมีปะวะไม่เคยเห็นวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ เดี๋ยวดูซิ รีไป ฮึบ อ่า ฮึบ เอาได้เป็นแมวซะงั้น ออกไปชู มันมีอะไรอีกนะมันมีมนุษย์เสาหินใช่ปะมนุษย์เสาหินมันต้องอะไรนะมันต้องใช้หน้ากากแวมปะ เดี๋ยวเราเอ่อมันมีมันมีพิเซเดนด้วยแต่มันสุ่มยากอะเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันพิเซเดนไม่น่ามีอะไร แปลกใหม่หรอกมั้งน่าจะเหมือนเกมน่าจะเหมือนแมปอื่นๆนะครับ ตามไปนำจี้เสิร์ช อ่าเดี๋ยวผมไปซื้อไอ้นั่นเลยดีกว่าซื้อไอ้แวมไพร์มาร์กมา มีเรียกว่าซื้อเลยไปเอาแวมไพร์มามันเป็นของฟรีตอนนี้ เรียกซื้อก็ไม่ได้ โอเคเราซื้อแวมไพร์มาร์กมาก่อน โอเคนะจะมีโอกาสที่เราจะได้เป็น คนใส่ ใส่หน้ากากมา โอ้ตี แล้วเราใส่กันหนึ่งอ่ะก็จะกลายเป็นอะไร ฮึบ กลายเป็นคาไม่เอานะ อ๋อนี่ไง หัวคาซัว เฮ้ย นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวดูดิ ท่าขย่ำวะ โอ้ เอ้ยนะ เอ้ยน่าเกลียดอะ น่าเกลียดอะน่าเกลียดจังวะฮะ โควัส โคกัสซัว อืมอืม เยส มีอะไรอีกไหม เอ้ยนี่ท่าอะไรวะน่ากลัว ท่ามีท่าพุ่ง เอ้ยมันเปลี่ยน skin ได้ปะ <laughs> ถ้ามีนี่โคตรแปลกนะอันเนี้ย หืม เฮ้ยมีว่ะสตาน่า มังงะ อ๋อจีสัตว์มีหัวมันด้วย น่าเกลียดอะ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ โอ้ เป็นการเข้าล่างเหรอ ไม่รู้แต่น่าเกลียดมาก คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ไม่รู้น่าเกลียดจังเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้นิ่งไปเลย อันนี้ท่าเข้าล่างโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ เฮิบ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  นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็ผมแค่มาแจ้งอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ ก็สำหรับแมป Abyssal World ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม ใครที่อยากเล่นผมก็จะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เล่นในมือถือได้เช่นเคยนะครับผมนะ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ See you again next time ครับผม เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า